สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็เอฟซีที่คิดฮอดคิดถึง พร้อมกับพี่น้องชาวบ้านนะครับ กำลังเปิดช่องหมอลำเทิงกันอยู่ วันนี้มาเปิดคลิปมาโผล่ที่วัดเก่าบ่อ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก่อนสิไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่ง และเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกับช่องหมอลำเทิงด้วยนะครับ ก่อนสิไปหน้ามาหลังท่านผู้ชม มาฮอดแล้วมื้อนี้นะครับ มาถึงวัดเก่าบ่อแล้ว นำกล้วย นำอ้อย นำบักพร้าว แล้วก็บักถั่ว บักแตง เขามาร่วมบุญกฐินนำเพิ่นนะครับ เข้ามาร่วมงานกฐินนะครับ ก็เลยมาฮอดแล้ว หลังจากครูบาอาจารย์เพิ่นฉันเพลแล้ว บาดนี้ก็มา พวกพ่อออกแม่ออกกันเลย มันเริ่มเด้บาดนี้ มารับประทานอาหาร เศษสลอครูบาอาจารย์เพิ่นกิน เพิ่นฉันอิ่มแล้วเนาะ หมู่ที่เฮาก็พากันมากินข้าวเพลกันบาดท่านผู้ชม แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรเพิ่นบังเอิญกินข้าวอิ่มมาแล้วนะครับ ก็เลยบ่อยากนำเพิ่น ก็เลยเอาถือโอกาสถ่ายภาพสวยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ มีอาหารหลายอย่าง ป๊าด ตัวเนี้ยกินบ่เหลือบ่เบิด แต่นะครับ บ่กินจั่งใดก็บ่เบิด บ่จักสิเป็นของหวอกของหวาน บ่จักสิเป็นของคาวเนาะ โอ้ มันหลายอย่างหลายแนว เพิ่นมีงานมีการนะครับ ในวันที่ 18 19 นี่นะครับ บุญกฐิน งานบุญกฐินอยู่วัดเก่าบ่อนะครับ หัวตะพาน อำนาจเจริญ มื้อนี้ก็คุณหมอแหน่กับพี่น้องชาวบ้านเฮาเนาะ มาได้ร่วมกันนะครับ เพิ่นก็เอิ้นพ่อใหญ่เสถียรก่อนครับ มาก่อน มากินข้าวก่อน ผมก็บอกว่ายังไงยังไงก็ต้องนำภาพสวยๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแบบสวยๆ ก่อน กินไปโลดผู้กินนั่นมัน พ่อใหญ่เสถียรนี่บ่ได้ยากนำข้าวนำน้ำปานใดดอก ขอตั้งแต่ว่าให้ได้รูปงามๆ รูปสวยๆ เอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนี่นาเนาะ แต่ว่าได้นำมามื้อนี้หลังจากนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จบัดนี้ หลังจากกินข้าวแล้วแล้วนี่ พ่อใหญ่เสถียรก็สิมาเอาบักหยังก่อนล่ะ เอาบักกล้วยเนาะ กล้วยเป็นเครือนะครับ ฝนตกเด้ท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ พอดีถอยรถมา ถอยรถมากำลังว่าสิเอาอันนั้น กำลังว่าสิเอากล้วยมาผูกมาแขวนนำกองกฐินเพิ่น เพิ่นเฮ็ดฮอบศาลาเลยเด้ อันบ่อนผูกกล้วยผูกอ้อย บ่แม่นว่าเฮ็ดกองกฐินน้อยๆ อ้อยๆ แยะเด้ท่านผู้ชม เป็นกฐินใหญ่เลยนะครับ อยู่ในศาลาโบสถ์เพิ่นนี่ บัดนี้เพิ่นก็ต้นไม้ต้นตอกต้นอิหยังก็ตาม ขอให้เป็นต้นไม้อยู่ในบริเวณวัดนี่ เพิ่นสิผูกกล้วยอ้อยซอยปี ปลูกบักฮุ่ง ผูกบักกล้วย ผูก บักส้มโอ ผูกบักพร้าวเป็นเซิมๆ อยู่ ตอนนี้ฝนกำลังเริ่มมาเด้ ฝนกำลังเริ่มตก ก็กำลังเริ่มตกสวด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  แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรก็ย่างเข้าฮ่มก่อนแล้วเนาะ เข้ามาในฮ่มแล้ว น้องชายน้องสาวพวกหมอพวกนี้เพิ่นก็พากันมาเอาบักพร้าวเอากล้วยเอาหยังลง แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรก็ย่างขี้ไล่ก็ต้องเข้าฮ่มไว้ก่อนละว่าซั่นดอก แล่นเข้ามาในฮ่มฝนตกนะครับ ได้กล้วยไปก็ประมาณจัก 10 กว่าเครือนี่ล่ะนะครับ ได้หลายๆ อย่างนั่นล่ะนะครับ ไอ้พวกบักฮุ่ง บักหอย พวกบักถั่ว บักแตงนะครับ ซื้อไปนำแล้วก็เก็บไปนำนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ บัดทีนี้ก็ก่อนสิออกไปผูกเนาะ ก่อนสิออกไปผูกกล้วย ปล่อยให้ฝนตกจักคราวก่อนท่านผู้ชม ฝนกำลังตกตอนนี้ แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรก็บ่ทันหยุด <coughs> ขออภัยครับ พ่อใหญ่เสถียรก็บ่ทันได้หยุดดอก การถ่ายทำก็ยังถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันอยู่ อันนี้เป็นต้นปัจจัยนะครับ เพิ่นเฮ็ดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไว้ ผู้ใดเข้ามาแล้วต้องการอยากร่วมเสริมบารมีตัวเอง อยากร่วมนะครับ บริจาค เพิ่นก็มีหม่องให้เสียบไม้ อันนี้บ่แม่นประกาศว่าให้ท่านผู้ชมได้เข้ามานี่นะครับ ก็ตามกำลังศรัทธาของท่านผู้ชม ผู้เขามาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้ว เพิ่นก็บ่หันได้แต่ว่า บ่ได้ประกาศว่าเชิญเด้อ เชิญเด้อ ยากดอกนะครับ เพิ่นเห็นเพิ่นก็ย่างมาเองเพิ่นนะครับ ขนาดพ่อใหญ่เสถียรย่างมาพ้อว่าซั่นก็ยังได้มาร่วมบริจาคนำเพิ่นนะครับ ร่วมบริจาคร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ ตอนนี้ฝนมันตก ฝนมันตกแฮงอยู่เด้ บัดทีนี้หลานว่า ห้วย มันสิเซา มันสิได้ไปแขวนนำเพิ่นอยู่บ่ล่ะเนี่ย นี่มันคือฝนตกบ่เซาแท้ว่าซั่น หลานเลยว่า ป้า ตัดสินใจแข่งฝนผูกเลยว่ามันแล้วแต่มากว่าซั่นดอก มาปรึกษากันอยู่ดนเติบเด้ มาปรึกษากันนะครับ ก็สิได้ปรึกษากันอยู่ดนเติบนี่ก็ มันอันนั้น มันฝนบ่เซาจักเทื่อ ใช้เวลาฝนอยู่นี่ ประมาณเกือบชั่วโมงพุ้นเด้ท่านผู้ชม ฝนมันตกบ่เซาจักเทื่อหลาย เกือบพอชั่วโมง เกือบพอชั่วโมงมันก็ตกอยู่ส่ำนั่น ตกบ่เซา แต่ว่าก็บ่แม่นแฮง แต่ก็บ่ค่อยนะครับ มันเว้านำฝนเนาะ ฝนยามนี่ ว่าง่ายๆ ฝนยามเดือน 11 ฝนเดือน 11 มันก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ ช่วงมื้อออกพรรษาพร้อมบัดนี้ ช่วงออกพรรษานำบัดนี้ ฝนนี่มันมักอยากฮำเข้าคน มันก็เลยถือโอกาสได้ฮำบุญกฐินนำ น้องชายอดบ่ได้นะครับ ก็เลยว่า เบิ่งสิออกไปผูกเบิ่ง มันคืออันนี้แท้ เพิ่นว่า มันเป็นหยังมันคือตกบ่เซาแท้ว่าซั่น น้องชายมันก็จับกล้วยแล้วก็ลองไปลองผูกเบิ่ง แต่ว่าออกไปก็บ่แม่นธรรมดาปานใดแหล้วท่านผู้ชม ออกไปมันก็เปียกย้อนพู้นแหล้ว แนวฝนตกเนาะ ฝนตกริน เอากล้วยอ้อยซอยเปียวอันนี้ไปแขวนนะครับ เอาออกไปแขวน เอาออกไปผูก หลังจากพ่อเพิ่นเอาไปผูกแล้วนะครับ ลูกชายเพิ่นเห็นบัดนี้ ลูกชายเพิ่นเห็นเพิ่นก็ว่า ปะ มันก็บ่เป็นตาเปียกปานใดตั๊วละเนาะ มันก็พอผูกได้อยู่ตั๊ว ว่าซั่น หมอลูกชายเพิ่นก็ว่า น่าถ้าเซา ให้ฝนเซาก่อนบ่นอ หรือสิเอาไปผูกเลยเนาะ <laughs> พากันคุยกันอยู่ ใช้เวลาเป็นชั่วโมง ท่านผู้ชม มันออกไปผูกอันนี้บ่ได้ มันเอากล้วยไปห้อยบ่ได้ มันเอาบักฮุ่งเอาหยังไปห้อยบ่ได้ ของทุกอย่างหลายๆ อย่างเอาไปห้อยใกล้ได้หลายเติบแล้วล่ะนะครับ ลางหม่องลางเทื่อผมก็ถ่ายนำก็บ่ทันนะครับ ปิ้นหน้ามาทางนี้ ทางนั้นมันเอาไปผูก ปิ้นหน้ามาทางนั้น ทางนี้ ทางนี้เอาไปผูกจั่งซี้ เอา ผูกก็ผูกไป ผมว่า เดี๋ยวตัวไหนถ่ายทัน ผมก็สิถ่ายลงมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน ฝนก็บ่ว่าสิเซาจักเทื่อเลย มันตกมาเรื่อยๆ นะครับ ตกมาเรื่อยๆ แฮงมา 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 แล้วก็ค่อยบางออก บางออก โดนเติบก็แฮงมา แฮงมา หลานอดบ่ได้นะครับ หลานชายอดบ่ได้ เบิ่งให้เอาไปผูกแหน่ว่าซั่น เปียกกะโสเปียกละบัดนี้ว่าซั่น กะโสเปียก กะโสเปียกว่าซั่น ก็ไปผูกซะแล้วท่านผู้ชม มันก็บ่แม่นของเฮ็ดง่ายปานใดเด้เนาะ แนวไปผูกอันเชือกฟางๆ มื่นๆ อยู่กลางฝนบัดนี้ อยู่กลางสายฝน ดึงมาส่วนนี้ ส่วนนี้ก็หลุด ดึงมาส่วนนี้ ส่วนนี้ก็หลุด ผูก หมู่เพิ่นลางคนเอาบักฮุ่งมาผูกไว้แล้ว เนี่ยผูกกลางหน่วยมันก็นี่มีเนาะ เพิ่นบ่ได้ถักแทรกใส่นะ ผูกบักฮุ่งไว้ ลางเทื่อฝนตกมา มันหนัก น้ำมันมื่น บักฮุ่งก็ขูลงมาทางนอกแซว บักพร้าวก็ขูออกแซว บ่ทนแต่สิเก็บเข้าผูก จักสิว่าแนวใดท่านผู้ชม เป็นแนวใดก็เป็นแนวนั้นละนะครับ ผมก็บอกอยู่ว่าเขามานั่งคุยกันก่อนว่าซั่น พระอาจารย์เพิ่นอดบ่ได้คือกัน เพิ่นก็ว่า โอ้ย เปียกก็เปียกนะ สิไปไสก็บ่ได้ไปนี่ ยากตั้งแต่นำฝนมัน ผมก็เลยว่า เอ้า ผูกก็ลองผูกเบิ่งอาจารย์ บ่แม่นมันสิเปียกปะโทปะทังบ่แท้เฮาน่ะ เปียกกันแหล้ว เพราะว่าฝนบ่เซาว่าซั่น บาดทีนี้พวกไปนำกันเนาะ พวกทีมงานไปนำกันว่า เปียกกะโสเปียกลุยเลยว่าซั่น แต่ว่าได้พากันได้ออกมาแข่งฝนนะครับ แข่งฝน ตากฝนก็ผูกไปนำ สิ่งของบางสิ่งบางอย่างผูกไว้แล้ว ถืกน้ำฝนก็ตกลงมามันมื่น โอ้ย ท่านผู้ชม เอาบุญในเทื่อนี้ เอาบุญแบบทุลักทุเลเด้ สาเหตุที่ว่าทุลักทุเล เพราะว่า เอาบุญกฐินรอบนี้ มันเป็นบุญกฐินช่วงระยะที่ฝนบ่ทันเบิดเนาะ ฝนบ่ทันเบิด บัดนี้ฝนตกก็ลำบากแน่ก็อดเอานะท่านผู้ชม มาเฮามาเฮ็ดบุญดอก เฮามาเฮ็ดบุญ อันมื้อนี้ก็มีช่างตัดผม ช่างเสริมสวยเข้ามานำเด้ท่านผู้ชม มีช่างเสริมสวยเข้ามา ผู้ใดอยากตัดผมก็เข้ามา เป็นงานวัดเก่าบ่อนี่ ท่านผู้ชมต้องการอยากตัดผม อยากสระหัว อยากแต่งเล็บ อยากทาครีม อยากแต่งหน้า เพิ่นมีช่างเข้ามานะครับ แต่ว่าฝนตกออกไปทางนอกบ่ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวมานี่ เดี๋ยวผมสิพยายามแอบไปใต้ชายคานี่ล่ะ แอบเข้าไปใต้ชายคา เดี๋ยวผมสิย่างมาเบิ่งอีกกลุ่มหนึ่งอยู่นี่ มีหลายคนเด้ อันช่างตัดผมช่างนี่ อยู่นี่ก็สิมีอยู่สามสี่คนนะครับ แต่ว่าหั้นย้านเนาะ แนวฝนตก ฝนตกก็ย้าน เกี่ยวกับเฮ็ดกับเสริมสวยความงามนี่มันก็ใช้ไฟฟ้าเด้ ผมก็พยายามบอกอยู่ดอกว่าม้วนปลั๊กฟืนปลั๊กไฟ พยายามเอาเข้าในฮ่มแล้วก็เอาไว้สูงๆ อย่าให้มันมาถืกน้ำถืกใน อย่าให้ฝนสาดได้ อย่าให้มันถืกความซุ่ม ถ้าถืกความซุ่มลางเทื่อเว้านำฟืนนำไฟเนาะ มันก็ ว้าย คันมันเปียกมันเปียกมันไปเรื่อยๆ มีหลายในกลุ่มนี่ก็ได้นะครับ เอ้า หลายก็บ่เป็นหยังดอก หลายก็ให้เพิ่นเฮ็ดซะ เดี๋ยวผมสิออกไปทางพุ้นบัดนี้ ผมสิออกไปทางนอกก่อน เพราะว่าฝนตกหลาย ผมนั้นทรมานใจนะครับ เอามาถ่ายเกี่ยวกับหมากไม้หมากตอก ม่วนเพิ่นเอาเข้ามา บ่ว่าสิเป็นบักฮุ่งบักหอย กล้วยอ้อยซอยปี เอามาร่วมบุญกฐินในเทื่อนี้เนาะ อ่ะ เบิ่งคลิปพ่อใหญ่เสถียรก้อนคำหมอลำเทิงมาก็คือสิพอสมควรท่านผู้ชม เอาไว้คลิปหน้าเนาะ เฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้ให้ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงเด้อ ความเจ็บก็อย่าได้ ความไข้ก็อย่ามี นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปให้ได้แก้วคาล้าน สวัสดีครับ